สถานียาทอล์ค ความรู้สุขภาพโดยเภสัชกร
สวัสดีค่ะสำหรับสถานียาทอล์กในวันนี้นะคะเภสัชกรจะมาแนะนำและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะโรคข้อเข่าเสื่อมเป็นภาวะที่กระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อเนี่ยเกิดการสึกหรอหรือเสื่อมลงร่วมกับมีปริมาณน้ำหล่อลื่นในข้อที่ลดลงทำให้เกิดการเสียดสีของกระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อค่ะ นำมาซึ่งอาการปวด เจ็บ เสียว หรือมีเสียงดังในข้อเมื่อเราขยับหรือเคลื่อนไหว บางรายเนี่ยก็อาจจะมีอาการข้อติด ไม่สามารถเหยียดหรืองอขาได้ตามปกติ จนไปรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ โดยโรคข้อเข่าเสื่อมนี้นะคะ จะสัมพันธ์กับคนที่อายุเยอะขึ้น คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะเกินไป คนที่ใช้งานข้อเข่าหักโหมแบบซ้ำๆ หรือคนที่เคยได้รับการบาดเจ็บที่กระดูกและข้อค่ะ สำหรับการรักษานะคะที่สามารถทำได้ในร้านยาก็คือ การให้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ซึ่งก็มีทั้งรูปแบบรับประทาน และก็รูปแบบใช้ภายนอกค่ะ สำหรับยาแก้ปวดกลุ่มรับประทานตัวอย่างยาเช่น ไดโคฟีแนก นาปอกเซน หรือเอทริคอกซิบ ตัวยาเนี่ยจะมีฤทธิ์ในเรื่องของกระบวนการยับยั้งกระบวนการอักเสบ จึงบรรเทาและรักษาอาการปวดที่ข้อได้ แต่ก่อนจะใช้ยาทุกครั้งเนี่ยควรได้รับการปรึกษาจากแพทย์หรือเภสัชกรก่อนนะคะ สำหรับยารูปแบบใช้ภายนอก เช่น ยาทา หรือสเปรย์ที่มีส่วนผสมของตัวยาแก้ปวด จะสามารถบรรเทาอาการปวดเฉียบพลันได้ดี เมื่อใช้คู่กับยารับประทานค่ะ สำหรับการดูแลเพิ่มเติมที่ทุกคนเนี่ยสามารถลองเอาไปปรับใช้ได้นะคะ เพื่อชะลอหรือป้องกันอาการปวดจากข้อเข่าเสื่อมก็ตัวอย่างเช่น หนึ่ง แนะนำให้ประคบร้อนบริเวณข้อ ประมาณวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สามารถบรรเทาอาการปวดได้เบื้องต้น สอง ลดหรือควบคุมน้ำหนักไม่ให้เกินเกณฑ์มาตรฐาน เพื่อไม่ให้ข้อเข่าเนี่ยต้องแบกรับน้ำหนักที่มากเกินไป สาม หาอุปกรณ์ support เข่า หรือใช้ไม้เท้าพยุงเวลาเดินหรือเคลื่อนไหว เพื่อไปเพิ่มความแข็งแรงให้กับข้อเข่าที่อ่อนแอ และป้องกันการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำได้ สี่ หลีกเลี่ยงการใช้กิจกรรมที่แบบว่าต้องใช้เข่าเยอะนะคะ เช่นการงอหรือย่อเข่าเป็นเวลานานๆ แบบการนั่งพับเพียบเป็นต้นค่ะ ห้า แนะนำทานวิตามิน กลุ่มที่ไปเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและข้อ รวมถึงเพิ่มน้ำหล่อลื่นบริเวณข้อ ตัวอย่างเช่น แคลเซียม คอลลาเจน type ทู หรือกลูโคซามีนค่ะ แต่ก่อนจะใช้วิตามินใดๆ ก็ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเช่นกันค่ะ ทุกคนเห็นไหมล่ะคะ ถ้าไม่อยากเป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ย สามารถนำวิธีต่างๆเนี่ยไปปรับใช้ได้นะคะ เรื่องสุขภาพของคุณจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าติดตามสถานียาทอล์คค่ะ